แบบซื้อขายไม่ได้ตามธรรมเนียมนะท่านผู้ชมนะเผื่อได้กระเบลด็อกบาร์เปิดตีนะผมนะมาฮะกดไปเลยนะเพื่อไม่การให้ผมนะเพื่อเฉลิมฉลองให้กับมาราโดน่าหน่อยฮะดูครับผมว่าจะได้เป็นใครครับผมอาร์เจนตินาหรือเปล่าเป็นนอร์เวย์ และนี่คือ Wisdom Top Up ร้านเติมเกม เอ เอฟ ซี Mobile ราคาถูกเติมไวปลอดภัยไว้ใจได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ทางร้านใช้ระบบ ยู ไอ ดี ไร้ความเสี่ยงไม่ refund จัดให้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านใดสนใจกดที่ลิงก์ด้านล่างหรือ add ไลน์ได้เลยนะครับ คิดจะเติมเกมคิดถึง Wisdom Top Up จัดให้ โอเคนะครับผมสวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะฮะวันนี้ก็อยู่กับผม Gapscan เช่นเคยกับเกม เอฟ ซี Mobile นะครับผมโอ้โหบอกเลยว่าวันนี้มีข่าวใหญ่แน่นอนนะครับผมในส่วนของ เอ เอฟ ซี Mobile เนี่ยดูเหมือนว่าจะได้ในส่วนของลิขสิทธิ์มาราโดน่านะท่านผู้ชมนะโอ้โหแล้วเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกันหน่อยรวมถึงอีเวนต์ต่างๆนะครับผมที่จะเข้ามาในส่วนของการอัปเดตสัปดาห์นี้นะครับผมนะก็เดี๋ยวมาเหมารวมกันเลยไม่ว่าจะเป็นพวก Player of the Month ต่างๆกิจกรรม Ultimate ที โอ ที วาย คนที่สิบสองจะเป็นใครนะครับผมวันนี้มาเล่ากันแบบรวดรัดเลยนะทุกคนนะก่อนจะไปเริ่มกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้การทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับท่านผู้ชมนะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะครับก็กดรับรางวัลไปเลยนะครับผมได้เพชรแดงมาสองร้อยก็ดีเหมือนเดิมนะครับผมนะอ่าเดิมอีกรอบนึงก็จะได้แปดร้อยเพชรแดงนะก็ยังไม่ครบนะโอเควันนี้กันนะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ในส่วนของข่าวสารก่อนนะครับผมนะเขาบอกว่าจะดูสดได้ในวันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์จริงๆวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะน่าจะเริ่มสิบสองป่ะในส่วนของอ่า YouTube เนี่ยบอกว่าจะเป็นวันที่สิบสองช่วงเวลาตีหนึ่งตีสองนะครับผมนะเหมือนตรงนี้จะใส่วันผิดป่ะอันนี้ผมก็งงเหมือนกันนะเออน่าใส่วันผิดนะผมน่าจะเป็นวันที่สิบสองก็คือคืนวันนี้แหละนะฮะท่านผู้ชมนะช่วงวันตีหนึ่งตีสองน่าจะมีการไลฟ์สดพูดประกาศกิจกรรมต่างๆรวมถึงพวกมาราโดน่าอะไรเงี้ยก็จะมาเหมารวมในส่วนของตรงนี้เลยนะท่านผู้ชมนะโอเคท่านผู้ชมฮะเดี๋ยวเรามาว่ากันในส่วนของตรงนี้กันก่อนนะครับผมนะใครที่ยังไม่รับรางวัลเนี่ยรับรางวัลรางวัลในส่วนของ Store เอฟ ซี Mobile เนี่ยก็อย่าลืมไปรับกันนะวันนี้ก็เหมือนจะได้ในส่วนของรุ้นมัดเช เก้าสิบเอ็ดนะครับแล้วก็เพชรแดงแล้วก็พวกนักเตะแพ็คมาตรฐานนี้ได้รับสองรางวัลนะเดี๋ยวผมลองกดรับไปก่อนนะท่านผู้ชมนะว่าจะได้เป็นใครนะกดลองชื่อล็อกอินเข้าไปก็กดรับรางวัลได้เลยฮะตรงนี้นะ นี่นะของผมก็มันจะขึ้นว่าสำเร็จนะกดรับไปแล้วนะ นี่นะก็จะบอกว่าสำเร็จแล้วเราก็มาดูในเกมว่าจะเป็นยังไงนะตรงนี้นะ นี่เลยก็จะบอกว่าสำเร็จนะผมได้มาทั้งหมดสองแพ็คนะอืม กดไปเลยฮะโอ้โหได้เดมซี่ครับผม อีกแพ็คนึงหายไปไหนไม่รู้ กดแล้วไม่ได้วะ อีกจะเหมือนจะได้อีกวันวันหนึ่งปะเหมือนจะไม่ผิดนะวันที่สิบสองปะเอออันนี้คือแค่แบบกดรับไว้ก่อนประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวเราเปิดกันที่ในส่วนของมาราโดน่ากันเลยดีกว่านะฮะ มาราโดน่ารอบนี้ก็เห็นตั้งแต่เมื่อคืนตั้งแต่ที่ เอฟ ซี วาย ประกาศมานะครับผมแล้วก็ขึ้นว่า เดือนกุมภาพันธ์วันที่ ยี่สิบ มาแน่นอนเป็นรูป FC Mobile แล้วก็เป็นมาราโดน่าด้านหลังนะครับผมแล้วก็ผายมือออกแล้วก็เป็นเบอร์ สิบ นะท่านผู้ชมนะ ตรงนี้ก็บ่งบอกได้เลยว่า FC Mobile น่าจะทำสำเร็จแล้วนะ เป็นการซื้อลิขสิทธิ์ในส่วนของนักเตะมาราโดน่าปกติเนี่ยเหมือนเขาจะอยู่ในลิขสิทธิ์ PES ป่ะตัวนี้ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ใครที่เล่น PES เนี่ยก็คอมเมนต์มาบอกผมด้วยนะว่าตอนนี้มาราโดน่ายังอยู่หรือเปล่านะครับท่านผู้ชมนะ ก็ถ้าเกิดได้ตามนี้ก็แน่นอนครับผมวันที่ ยี่สิบเนี่ยน่าจะมาในส่วนของไอคอนนะครับผมนะ แต่ไม่รู้ว่าจะมาเป็นนักเตะคนที่ สิบสอง หรือเปล่า หรือว่าจะมาเป็นพวกอ่าไอคอนตัวอื่น อะไรแบบนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่ว่าถ้าให้ผมคาดเดานะ น่าจะมาวันที่ ยี่สิบ เป็นนักเตะคนที่ สิบสอง นะครับผมนะ ที่ผมคิดไว้น่าจะเป็นทรงนั้นนะฮะตรงนี้นะ ไม่รู้นะนี่เดานะครับผมนะ ก็ถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นจริงๆเนี่ย เพราะว่าวันที่ สิบสาม ที่จะมีการอัปเดตเนี่ยในส่วนของวันพฤหัสช่วงแปดโมงเช้าเนี่ยไอคอน week ที่สี่เนี่ยมันก็มีสล็อตแค่ หก ตัวไง หก ตัวก็จะมีพวกกุลิต อาร์ ไน วิดดิตหรือว่าจะเป็นพวกโยฮันคัพอะไรเงี้ย อันนี้เรายังไม่รู้ไงว่าจะเป็นใครมา แต่ว่ามาราโดน่าเนี่ยจะมาวันที่ ยี่สิบ นั่นแปลว่าถ้าเกิดมา ยี่สิบ จริงเนี่ย ก็จะไม่มีพวกนี้อยู่แล้วครับผมนะ จะไม่มีพวกนี้อยู่ใน choice อยู่แล้วฮะ มา ยี่สิบ ก็มันจะแตกต่างกับพวกไอคอนไง เออ เพราะไอคอนเข้า สิบสาม มาราโดน่าเข้า ยี่สิบ ไม่รู้ว่าจะมาพร้อมพวกตัวไหน ก็อาจจะเป็นนักเตะคนที่ สิบสอง ก็เป็นได้ที่ผมคาดไว้นะ โอ วี อาร์ แน่นอนแหละ ผมว่าน่าจะมาตำแหน่ง ซี เอ เอ็ม น่าจะเป็น ร้อยเจ็ด แหละ ผมว่าถ้าเกิดมาราโดน่ามาทั้งทีก็แน่นอน ร้อยเจ็ด อยู่แล้ว แต่พลังงานข้างในเนี่ยจะเป็นยังไงไม่แน่ใจนะครับผมนะ ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะท่านผู้ชมนะ ในส่วนของมาราโดน่าตรงนี้ก็น่าจะ comeback กลับมาแน่นอนนะครับผมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมในส่วนของ spoil มาราโดน่าแล้วก็ Ultimate ที โอ ที วาย ที่จะมีการอัปเดตเข้ามาในส่วนของวันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม จะเป็นเซตนี้เลย หก ตัวนะครับ แต่ตัวอะไรมาบ้างยังไม่แน่ใจยังไม่ confirm นะทุกคนนะ โอเคต่อไปเดี๋ยวเรามาว่าในส่วนของศูนย์ฟุตบอลกันหน่อยนะ ศูนย์ฟุตบอลรอบนี้แมตช์สำคัญนะครับผมนะจะเป็นคู่ระหว่างบียาเรอัลนะเจอกับบาเลนเซียนะ แล้วก็เป็นเลเวอร์คูเซนเจอกับบาเยิร์นมิวนิกฮิลานเจออัลนาเซอร์ก็ต้องติดตามมันอีกทีนึงนะท่านผู้ชมนะว่าว่าจะเป็นยังไงในส่วนของแมตช์สำคัญ แต่ว่าพวกนักเตะในส่วนของนักเตะ บี เอส เนี่ยเรายังไม่ได้เห็นเลยนะตรงนี้นะฮะ ก็ไม่รู้ว่าจะเป็นตัวอะไรเข้ามาเหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เนี่ยเข้ามาแน่ๆก็คือโพดอฟสกี้ยังอยู่นะฮะ แล้วก็เป็นคู่ระหว่างเลเวอร์คูเซนเจอทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกก็จะเป็นทางด้านของแอนดิสนะครับผมนะที่ผมเคยพูดไป แล้วก็ในส่วนของโบอี้นะฮะร้อยหนึ่งตรงนี้ เออใครชอบแอนดิสก็ไปเลือกทางด้านของเลเวอร์คูเซนนะ ซี ดี เอ็ม ร้อยหนึ่งถ้าเกิดใครคิดว่าบาเยิร์นจะชนะก็ไปทางด้านของโบอี้นะฮะ ตรงนี้จะเป็น อาร์ บี ร้อยหนึ่งนะฝีเท้า เก้าสิบแปด นะฮะพลังงานประมาณนี้เลยนะผู้ชมนะ ใครชอบตัวไหนก็ลองเลือกกันได้นะ ใครชนะบวกสองเหมือนเดิมเสมอบวกหนึ่งแพ้ไม่ได้ โอ วี อาร์ นั่นเองในส่วนของนักเตะแมตช์สำคัญส่วนฟุตบอลตรงนี้ วี เอส เอ ก็อย่าลืมไปเล่นกันได้นะทุกคนนะ แล้วก็อีกอันนึงนะครับผมนะ พี โอ ที เอ็ม นะครับผมจะอยู่กับเราอีกแค่ประมาณ สิบหก วันเท่านั้นนะฮะ ซึ่งประกาศผลล่าสุดเนี่ยเหมือนจะออกมาแล้วนะนักเตะที่ได้รางวัลประจำเดือนที่ผ่านมานะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมเปิด spoil ให้ดูเลยฮะตรงนี้นะ นี่นะเขาบอกว่าให้เราเนี่ยมาโหวตกันนะโหวต of อ่า your player of the month ก็คือจะอิงจากภาค เอฟ ซี ยี่สิบห้า นะท่านผู้ชมนะ ที่รู้ตอนนี้เนี่ยจะมีแค่ลาลิก้าสเปนที่เปิดโหวตปิดโหวตไปแล้วนะครับผมมีลาลิก้าสเปนที่เรารู้แล้ว แล้วก็มีในส่วนของซีเรียอิตาลีแล้วก็ในส่วนของพรีเมียร์ลีกแค่สามลีกที่เรารู้ว่าใครจะมานะครับบุนเดสลีกาแล้วก็ลีกวันเนี่ยเหมือนเราจะยังไม่รู้ปะตรงนี้นะครับผมนะ ตรงนี้เลยนะฮะก็เดี๋ยวเข้ามาดูนะครับผมนะในส่วนของลาลิก้าก่อนแล้วกันที่ชนะก็แน่นอนครับผมนะทางด้านของเอ็มบัปเป้ครับผมนะ น่าจะมาแหละในส่วนของ FC Mobile นะครับผมไม่ผิดจากภาคหลักนะ มาแน่นอนครับผมประธานเป้โหวตชนะมาได้นะครับผมในส่วนของ Player of the Month นะฮะแล้วก็พรีเมียร์ลีกแน่นอนผมเคยพูดไปแล้วในส่วนของอ่าจัสตินไคเวิร์ดนะครับผมนะจัสตินไคเวิร์ด โอ บี อาร์ ก็ไม่รู้ว่าจะมาประมาณ ร้อยสาม ร้อยสี่ หรือเปล่า ก็จัสตินไคเวิร์ดประมาณนี้ครับผมนะในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะอืมแล้วก็อีกอันนึงนะผมนะตัวที่อ่าชนะมาได้ในส่วนของซีเรียอานะผมซีเรียอาจะเป็นทางด้านของซัมโบองเกซ่านะผมนะ ถ้าเกิดว่าอ่านผิดก็ต้องขออภัยด้วยนะ ตัวนี้ก็เป็นทางด้านของกองกลางของนาโปลีนะ น่าจะมาแน่นอนนะผมนะในส่วนของ Player of the Month ประจำลีกอิตาลีนะครับผมนะ ส่วนลีกอื่นๆเนี่ยหลายคนก็ถามผมมาว่าจะเป็นใครนะ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ ลีกอื่นๆเนี่ยในส่วนของบูเดสลีกาเนี่ยเหมือนจะยังโหวตกันอยู่นะ ก็จะมีพวกคิมมิสโอลิเซ่ออบานอะไรเงี้ยอ่าฟอรินเวียซิมอนที่เราคุ้นๆกันนะ ยังไม่รู้ว่าจะเป็นใครมาในส่วนของตรงนี้นะ ก็จะมีทั้งหมด หก คนนะ ก็ต้องรอดูอีกทีว่าจะได้เป็นใครนะ ส่วนลีกวันนะครับผมนะ ลีกวันอันนี้ผมไม่ชัวร์นะทุกคนนะว่าจะเป็นใครมานะ แต่ว่าเห็นชิงกันอยู่ก็ประมาณสี่ สี่ห้าคนเหมือนกันปะเออ ตรงนี้นะ แต่ว่าตรงนี้เห็นอยู่ สาม คน แต่ว่าดูทรงแล้วเหมือนจะเป็นเดมเบเล่ที่ผ่านเข้ามาได้นะ ตรงนี้นะเออเหมือนจะเป็นเดมเบเล่นะเหมือนจะประกาศแล้วนะตรงนี้นะ ก็น่าจะจบที่เดมเบเล่แหละมานะครับผมนะจะเป็นสาย ห้า ขวา ห้า เหมือนเดิมนะครับผมนะก็รอติดตามดูอีกทีหนึ่งว่าจะโหดมากน้อยขนาดไหนนั่นเองนะครับท่านผู้ชมนะ ประมาณนี้แล้วกันนะเออในส่วนของ Player of the Month พี โอ ที เอ็ม ที่จะมีเข้ามานะครับท่านผู้ชมนะใครโอเคครับผมตามธรรมเนียมนะก่อนจากกันไปก็ขอจัดในส่วนของเพชรแดงให้กับท่านผู้ชมเหมือนเดิมนะตรงนี้นะเปิด สามพัน เพชรยังไงก็ดีอยู่แล้วนะตรงนี้นะลุ้นร้อยหนึ่งถึงร้อยเจ็ดแบบซื้อขายไม่ได้ตามธรรมเนียมนะท่านผู้ชมนะเผื่อได้กระเบลด็อกบาร์เปิดตีนะผมนะ มาฮะกดไปเลยนะ ปัดขวา FC Mobile ผมนะ เพื่อเฉลิมฉลองให้กับมาราโดน่าหน่อยฮะ ดูครับผมว่าจะได้เป็นใครครับผมอาร์เจนตินาหรือเปล่าเป็นนอร์เวย์ฮะรอบนี้นะ ซี เอ็ม นะผู้ชม อาร์เซนอลว่ะ เฮ้ย โอดิการ์ดโอ้โหร้อยหนึ่งครับผมก็ถือว่าเอาเรื่องนะครับผมนะตรงนี้นะฮะร้อยหนึ่ง ซี เอ็ม ออเดการ์ดครับผมเก้าสิบเอ็ดล้าน โอเคนะ ถามว่าดีไหมก็ดีอยู่นะ จริงๆก็อยากได้เยอะกว่านี้นะ สุดท้ายไม่ได้ไง เออ โอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับวันนี้นะครับผมนะ ใครที่ชอบใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ ผิดพลาดอะไรก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบายทุกคน เจอกันนะ